พระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่เก้า เอลิชา เรียกผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งมาสั่งว่า จงคาดเอวทับเสื้อคลุมให้ทะมัดทะแมง ถือน้ำมันขวดนี้ไปราโมทกิเลอาด เมื่อไปถึงที่นั่นแล้ว ให้ถามหาเยฮูบุตรเยโฮชาฟัตหลานนิมชี นำเขาออกจากกลุ่มเพื่อน และพาเข้าไปในห้องชั้นใน แล้วรินน้ำมันลงบนศีรษะของเขาและประกาศว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ว่า เราเจิมตั้งเจ้าให้เป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอล จากนั้นเจ้าจงเปิดประตูและวิ่งไปอย่าชักช้า ฉะนั้นผู้เผยพระวจนะหนุ่มจึงไปที่ราโมทกิเลอาด เมื่อเขาไปถึงที่นั่นก็พบนายทัพทั้งหลายนั่งอยู่ด้วยกัน จึงกล่าวว่า ข้าพเจ้ามีเรื่องจะเรียนท่านแม่ทัพ เยฮูถามว่าแม่ทัพคนไหนล่ะ เขาตอบว่าท่านนี่แหละท่านแม่ทัพ เยฮูจึงลุกขึ้นเข้าไปในบ้าน แล้วผู้เผยพระวจนะรินน้ำมันลงบนศีรษะของเยฮูและประกาศว่า พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสว่า เราเจิมตั้งเจ้าให้เป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลประชากรขององค์พระผู้เป็นเจ้า เจ้าจงทำลายล้างราชวงศ์อาหับนายของเจ้า เราจะแก้แค้นให้กับโลหิตของผู้เผยพระวจนะผู้รับใช้ของเรา และบรรดาผู้รับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งถูกเยเซเบลสังหาร ทั้งราชวงศ์ของอาหับจะพินาศ เราจะประหารผู้ชายทุกคนในวงวานของอาหับ ทั้งที่เป็นทาสหรือเป็นไทในอิสราเอล เราจะให้วงวานของอาหับเป็นเหมือนวงวานของเยโรโบอัมบุตรเนบัต และเหมือนวงวานของบาอาชาบุตรอาฮิยา ส่วนเยเซเบลจะถูกสุนัขกัดกินบนที่ดินผืนนั้นในยิสราเอล และจะไม่มีใครฝังศพพระนาง แล้วผู้เผยพระวจนะคนนั้นก็เปิดประตูวิ่งออกไป เมื่อเยฮูกลับไปหาเพื่อนพ้อง เพื่อนคนหนึ่งถามเขาว่า ทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือ เจ้าคนบ้านั่นมาหาท่านทำไม เยฮูตอบว่า พวกท่านก็รู้ว่าเขาเป็นใครและมาพูดเรื่องอะไร พวกเขาตอบว่าอย่าบ่ายเบี่ยงเลย จงบอกมาเถิด เยฮูจึงกล่าวว่า เขาบอกเราว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ว่า เราได้เจิมตั้งเจ้าให้เป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอล พวกเขาจึงกุลีกุจอเอาเสื้อคลุมของตนปูบนบันไดให้เยฮูยืน พวกเขาเป่าแตรและร้องประกาศว่า เยฮูเป็นกษัตริย์ ฉะนั้นเยฮูบุตรเยโฮชาฟัตหลานนิมชีได้กบฏต่อโยรัม โยรัมกับกองทัพอิสราเอลสู้รบป้องกันเมืองราโมทกิเลอาดกับกษัตริย์ฮาซาเอลแห่งอารัม แต่กษัตริย์โยรัม เสด็จกลับมายังยิสราเอลเพื่อพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บเพราะน้ำมือของชาวอารัมในการสู้รบกับกษัตริย์ฮาซาเอลแห่งอารัม เยฮูกล่าวว่าในเมื่อพวกท่านเห็นชอบดังนี้ ก็อย่าให้ใครเล็ดลอดไปแจ้งข่าวนี้ที่ยิสราเอล แล้วเยฮูก็ขับรถม้าศึกมาที่ยิสราเอล เพราะโยรัมทรงพักฟื้นอยู่ที่นั่น กษัตริย์อาหัสยาแห่งยูดาห์ ก็ได้เสด็จมาเยี่ยมโยรัมด้วย ยามรักษาการบนหอคอยของยิสราเอลเห็นเยฮูกับกองทหารของเยฮูเข้ามาใกล้ ก็ร้องตะโกนว่า ข้าพเจ้าเห็นกองทหารกำลังตรงมาทางนี้ โยรัมตรัสสั่งว่า ส่งพลม้าไปพบพวกเขาและถามว่า ท่านมาอย่างสันติหรือ พลม้านั้นออกไปพบเยฮูและกล่าวว่า กษัตริย์ให้มาถามว่าท่านมาอย่างสันติหรือ เยฮูตอบว่า ท่านจะมาพูดอะไรเรื่องสันติภาพ จงตามเรามาเถิด ยามรักษาการทูลกษัตริย์ว่า ผู้สื่อสารออกไปพบพวกเขาแล้วแต่ไม่ได้กลับมา กษัตริย์จึงส่งพลม้าออกไปเป็นครั้งที่สอง เมื่อเขามาถึงก็แจ้งว่า กษัตริย์ให้มาถามว่า ท่านมาอย่างสันติหรือ เยฮูตอบว่า ท่านจะมาพูดอะไรเรื่องสันติภาพจงตามเรามาเถิด ยามรายงานว่าผู้สื่อสารไปพบพวกนั้นแล้วก็ไม่กลับมาอีก ดูจากการขับรถ น่าจะเป็นเยฮูบุตรนิมชี เขาขับรถมาเร็วอย่างบ้าคลั่ง โยรัมตรัสสั่งว่า เตรียมรถม้าศึกของเราให้พร้อม จากนั้นกษัตริย์โยรัมแห่งอิสราเอล และกษัตริย์อาหัสยาแห่งยูดาห์ต่างก็เสด็จขึ้นรถม้าศึกของตนออกมาพบเยฮู และประจันหน้ากันที่ทุ่งนาของนาโบธชาวยิสราเอล เมื่อโยรัมเห็นเยฮูก็ตรัสถามว่า เจ้ามาอย่างสันติหรือเยฮู เยฮูตอบว่า จะสันติได้อย่างไรในเมื่อยังมีการกราบไหว้รูปเคารพ และการเล่นคาถาอาคมของเยเซเบลราชมารดาของฝ่าพระบาทอยู่มากมายเช่นนี้ โยรัม ทรงหันกลับและหนีไป พลางตรัสบอกอาหัสยาว่า อาหัสยา พวกนี้เป็นกบฏ เยฮูจึงโกงธนูยิงออกไปเต็มแรง ถูกโยรัมที่กลางหลัง ลูกธนูเสียบทะลุหัวใจโยรัมล้มลงในรถม้าศึก เยฮู กล่าวกับบิดคา บนรถรบของเขาว่า เอาศพของโยรัมโยนลงไปบนที่ดินของนาโบธชาวยิสราเอล จำได้ไหมเมื่อครั้งเราสองคนขี่ม้าติดตามอาหับบิดาของเขา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสำแดงคำพยากรณ์แก่เราเกี่ยวกับเขาว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประกาศว่า เมื่อวานนี้เราได้เห็นเลือดของนาโบธกับลูกๆแล้วเราจะให้เจ้าชดใช้บนที่ดินนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนั้น บัดนี้จงทิ้งร่างของเขาไว้บนที่ผืนนั้น ตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสไว้ เมื่อกษัตริย์อาหัสยาแห่งยูดาห์เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น ก็เสด็จหนีไปตามเส้นทางสู่เบตฮักการ เยฮู ขี่ม้าไล่ตามและร้องตะโกนว่าฆ่าคนนี้ด้วย พวกทหารจึงทำให้อาหัสยาบาดเจ็บ อยู่ในรถม้าศึก ระหว่างทางขึ้นไปยังกูใกล้อิบเลอัม แต่อาหัสยาหนีไปไกลถึงเมกิโดและสิ้นพระชนม์ที่นั่น ข้าราชบริพารรับพระศพขึ้นรถม้าศึกกลับมายังเยรูซาเล็ม และฝังไว้ กับบรรพบุรุษในอุโมงค์ของพระองค์ที่เมืองดาวิด กษัตริย์อาหัสยาขึ้นครองราชย์เหนือยูดาห์ ตรงกับปีที่สิบเอ็ดของรัชกาลกษัตริย์โยรัมโอรสของอาหับ เมื่อเยเซเบลได้ยินว่าเยฮูมาที่ยิสราเอล ก็เขียนตาแต่งผมและมองออกมานอกหน้าต่าง เมื่อเยฮูผ่านประตูวังเข้ามา พระนางก็ร้องถามว่า มาดีหรือเปล่า เจ้าฆาตกรสิมรีผู้ฆ่านายของตัวเอง เยฮูมองขึ้นไปที่หน้าต่างและร้องตะโกนว่า มีใครอยู่ฝ่ายเราบ้างมีใครบ้าง ขันทีสองสามคนก็มองลงมา เยฮูจึงกล่าวว่า โยนนางลงมา พวกเขาก็ช่วยกันจับพระนางทิ้งลงมาทางหน้าต่าง โลหิตกระเซ็นเปลอะกำแพงและม้า ขณะที่พระนางถูกม้าเหยียบ เยฮูเข้าไปในวังรับประทานอาหารและดื่มแล้วเขากล่าวว่า ให้ใครออกไปฝังผู้หญิงที่ถูกสาปแช่งคนนั้นเถิดเพราะนางเป็นธิดากษัตริย์ แต่เมื่อพวกเขาออกไปจะฝังศพพระนาง ก็พบแต่หัวกะโหลก กระดูกมือและกระดูกเท้า จึงกลับมาบอกเยฮู เยฮูจึงกล่าวว่า นี่แหละเป็นไปตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสไว้ผ่านทางเอลียาชาวทิชบีผู้รับใช้ของพระองค์ว่า สุนัขจะกัดกินเนื้อเยเซเบล บนที่ดินผืนนั้นในยิสราเอล ร่างของนางจะกระจัดกระจายเหมือนขยะบนท้องทุ่งของยิสราเอล จนไม่มีใครบอกได้ว่า นี่คือเยเซเบล พระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่สิบ ในเมืองสมาเรียมีผู้ชายที่เป็นเชื้อพระวงศ์ของอาหับอยู่เจ็ดสิบคน เยฮู จึงส่งสารไปยังเจ้าหน้าที่ของยิสราเอลบรรดาผู้อาวุโสและองครักษ์ของเหล่าเชื้อพระวงศ์ของอาหับมีใจความว่า ในเมื่อวงวานเจ้านายของท่านก็อยู่กับพวกท่าน และท่านมีรถม้าศึก ม้า เมืองป้อมปราการและอาวุธ ดังนั้นทันทีที่ได้รับสารฉบับนี้ จงเลือกเชื้อพระวงศ์คนที่ดีเลิศที่สุดของเจ้านายของท่าน และตั้งเขาไว้บนบัลลังก์ของบิดา จากนั้น จงต่อสู้เพื่อราชวงศ์ของนายของท่าน แต่พวกเขาหวาดหวั่นขวัญผวาและกล่าวว่า กษัตริย์สององค์ยังไม่อาจต่อกรกับเขาได้ แล้วเราจะทำอะไรได้ ฉะนั้นเจ้ากรมวัง เจ้ากรมเมือง บรรดาผู้อาวุโส และองครักษ์ทั้งหลายจึงส่งสารมาถึงเยฮูว่า เราเป็นผู้รับใช้ของท่านและจะปฏิบัติตามคำสั่งของท่าน เราจะไม่แต่งตั้งผู้หนึ่งผู้ใดเป็นกษัตริย์ ท่านจงทำตามที่เห็นว่าดีที่สุดเถิด เยฮูเขียนสารฉบับที่สองถึงคนเหล่านั้นความว่า หากท่านทั้งหลายเป็นฝ่ายเรา และจะปฏิบัติตามคำสั่งของเรา ก็จงนำศีรษะเหล่าเชื้อพระวงศ์ที่เป็นชายของเจ้านายของท่าน มาให้เราที่ยิสเรเอลพรุ่งนี้ ในเวลาเดียวกันนี้ ขณะนั้นเชื้อพระวงศ์ทั้งเจ็ดสิบคนของอาหับพักอยู่ตามบ้านของบรรดาผู้นำของเมืองที่เลี้ยงดูพวกเขามา เมื่อผู้นำเหล่านั้นได้รับสารก็ประหารเชื้อพระวงศ์ของอาหับทั้งเจ็ดสิบคน ตัดศีรษะใส่ตะกร้านำมามอบให้เยฮูที่ยิสเรเอล เมื่อผู้สื่อสารมาแจ้งเยฮูว่า พวกเขาได้นำศีรษะของบรรดาเชื้อพระวงศ์มาแล้ว เยฮูก็สั่งว่าให้กองสุมกันเป็นสองกองตรงทางเข้าประตูเมืองจนถึงรุ่งเช้า เช้าวันรุ่งขึ้นเยฮูก็ออกไปปราศัยต่อหน้าประชาชนทั้งปวงว่า พวกท่านไม่ได้ทำผิดอันใด ข้าพเจ้าเองที่คิดล้มล้างนายของข้าพเจ้าและประหารเขา แต่ใครเล่าประหารเชื้อพระวงศ์เหล่านี้ รู้ไว้เถิดว่าพระดำรัสที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสไว้เกี่ยวกับราชวงศ์อาหับจะสำเร็จทุกประการ องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงกระทำตามที่ทรงสัญญาไว้ผ่านทางเอลียาผู้รับใช้ของพระองค์ จากนั้น เยฮูก็ประหารพวกพ้องทั้งหมดของอาหับที่เหลืออยู่ในยิสเรเอล รวมทั้งข้าราชบริพารคนสำคัญ สหายคนสนิท และปุโรหิต ไม่มีใครเหลือรอดสักคน แล้วเยฮูออกเดินทางไปสมาเรียที่เบตเอเขตหมู่บ้านของคนเลี้ยงแกะ เยฮูพบเชื้อพระวงศ์ของอาหัสยาแห่งยูดาห์ จึงตรัสถามว่า พวกท่านเป็นใครกัน เขาตอบว่า พวกเราเป็นญาติของกษัตริย์อาหัสยา มาเยี่ยมพระราชวงศ์ของกษัตริย์และราชมารดา เยฮูตรัสสั่งว่าจับตัวไว้ แล้วจับกุมพวกเขาไปยังบ่อน้ำแห่งเบตเอเขต และประหารผู้เขาทั้งหมดสี่สิบสองคน ไม่ให้ใครเหลือรอดสักคนเดียว เมื่อเยฮูออกเดินทางต่อไปก็พบ เยโฮนาดับบุตรเรคาบออกมาต้อนรับ เยฮูทักทายแล้วตรัสว่า ท่านใจตรงกับเรา เหมือนที่ใจเราตรงกับท่านหรือเปล่า เยโฮนาดับตอบว่า ถูกต้องแล้วพระเจ้าข้า เยฮูจึงตรัสว่าถ้าอย่างนั้นยื่นมือมาเถิด แล้วเยฮู ก็ช่วยดึงเยโฮนาดับขึ้นมาบนรถม้าศึก เยฮูตรัสว่า มากับเราสิ มาดูว่าเรากระตือรือร้นเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าแค่ไหน เยโฮนาดับจึงร่วมเสด็จไปด้วย เมื่อเยฮูมาถึงสมาเรียก็ทรงประหารคนที่เหลืออยู่ทั้งหมดในราชวงศ์อาหับ ตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสไว้กับเอลียา แล้วเยฮูทรงเรียกประชาชนทั้งปวงมารวมกันและตรัสแก่ผู้เขาว่า อาหับปรนนิบัติพระบาอัลเล็กน้อย เยฮู จะปรนนิบัติพระบาอัลให้มาก จงเรียกบรรดาผู้ทำนายและปุโรหิตของพระบาอัล รวมทั้งผู้ปรนนิบัติพระบาอัลมาให้หมด อย่าให้ขาดแม้สักคนเดียว เพราะเรา จะจัดให้มีการเซ่นสังเวยครั้งใหญ่แก่พระบาอัล ใครไม่มาจะต้องถูกประหาร ทั้งนี้เป็นแผนลวงของเยฮูที่จะกำจัดผู้ปรนนิบัติพระบาอัล เยฮูตรัสว่า จงพร้อมใจกันมาชุมนุมเพื่อเป็นเกียรติแก่พระบาอัล ผู้เขาจึงป่าวประกาศข้อความนั้น แล้วพระองค์ทรงแจ้งไปทั่วแดนอิสราเอล ผู้ที่ปรนนิบัติพระบาอัลพากันมาครบทุกคน แน่นขนาดเต็มวิหารของพระบาอัล เยฮูตรัสสั่งคนดูแลเสื้อผ้าว่า จงนำเสื้อคลุมมาให้ผู้ปรนนิบัติพระบาอัลให้ครบทุกคน เขาจึงนำเสื้อคลุมออกมาให้ทุกคน จากนั้นเยฮูกับเยโฮนาดับบุตรเรคาบเข้าไปในวิหาร และกล่าวแก่ผู้ปรนนิบัติพระบาอัลว่า มองดูให้รอบ อย่าให้มีผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าร่วมอยู่ในนี้เลย ให้มีแต่ผู้ปรนนิบัติพระบาอัลเท่านั้น ขณะที่ปุโรหิตของพระบาอัลเริ่มถวายเครื่องบูชาและเครื่องเผาบูชา เยฮู วางกำลังแปดสิบคนไว้นอกวิหาร และสั่งผู้เขาว่า หากใครปล่อยให้คนที่เรามอบหมายไว้ในมือของเจ้าหนีรอดไปได้แม้แต่คนเดียว เราจะเอาชีวิตของเจ้าทดแทนชีวิตของเขา เมื่อถวายเครื่องเผาบูชาเสร็จ เยฮูสั่งทหารและยามว่า จงเข้าไปฆ่าให้หมด อย่าให้หนีรอดไปได้สักคนเดียว พวกเขาจึงฆ่าฟันคนเหล่านั้นทั้งหมด และโยนศพออกมาข้างนอก แล้วเข้าไปยังสถานบูชาชั้นในของวิหารของพระบาอัล พวกเขาโค่นรื้อเสาศักดิ์สิทธิ์ของพระบาอัลออกมาเผาทิ้งนอกวิหาร พวกเขาทำลายหินศักดิ์สิทธิ์และวิหารของพระบาอัล และประชาชนก็ใช้ที่นั่นเป็นห้องส้วมตั้งแต่นั้นมา เป็นอันว่า เยฮูได้ทรงล้มล้างการนมัสการพระบาอัลไปจากอิสราเอล แต่เยฮูยังทำบาปตามเยโรโบอัมบุตรเนบัต ซึ่งได้ชักนำอิสราเอลให้ทำตาม คือนมัสการลูกวัวทองคำที่เบธเอลและดาน องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับเยฮูว่า พระเจ้าได้ทำสิ่งที่ถูกต้องในสายตาของเราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และได้ทำลายราชวงศ์ของอาหับตามที่เราได้ตั้งใจไว้ทุกประการ ดังนั้นวงวานของเจ้าสี่ชั่วอายุคนจะได้ครองบัลลังก์ของอิสราเอล แต่เยฮูไม่ได้ใส่ใจทำตามบทบัญญัติของพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลด้วยสุดจิตสุดใจ เขาไม่ได้หันจากบาปของเยโรโบอัม ซึ่งชักนำอิสราเอลให้ทำตาม ในครั้งนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงเริ่มตัดทอนอาณาเขตของอิสราเอล ฮาซาเอลทรงพิชิตดินแดนอิสราเอลได้มากมายหลายส่วน ทางแถบตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน ในดินแดนกิเลอาดทั้งหมด เขตเผ่ากาด รูเบน และมนัสเส จากอาโรเออร์ริมโกรกทานอาโนนผ่านกิเลอาดไปจนถึงบาชาน เหตุการณ์อื่นๆในรัชกาลกษัตริย์เยฮู พระราชกิจและความสำเร็จทั้งหมด มีบันทึกไว้ในจดหมายเหตุกษัตริย์แห่งอิสราเอลไม่ใช่หรือ แล้วเยฮูทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษและถูกฝังไว้ในสมาเรีย แล้วเยโฮอาหาสโอรสของพระองค์ขึ้นครองราชย์แทน เยฮู ทรงครองราชย์เหนืออิสราเอลในสมาเรียยี่สิบแปดปี พระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเอ็ด เมื่อพระนางอาธาลิยาราชมารดาของอาหัสยาเห็นว่าโอรสสิ้นพระชนม์แล้ว ก็สังหารเชื้อพระวงศ์ทั้งหมด แต่เยโฮเชบาธิดาของกษัตริย์เยโฮรัม น้องสาวของอาหัสยา ซ่อนตัวโยอาชโอรสของอาหัสยาไว้ไม่ให้ถูกประหารพร้อมโอรสองค์อื่นๆ เยโฮเชบาพาโยอาชกับพี่เลี้ยงไปซ่อนไว้ในห้องบรรทม ให้พ้นจากพระนางอาธาลิยา โยอาชจึงไม่ถูกประหาร โยอาชกับพี่เลี้ยงหลบซ่อนตัวในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดหกปีที่พระนางอาธาลิยาครองราชย์ ในปีที่เจ็ด เยโฮยาดาเรียกชุมนุมนายกองทหารรักษาพระองค์ชาวคารี และยามให้มายังพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า เขาทำพันธสัญญากับคนเหล่านั้น และให้พวกเขาถวายสัตย์ปฏิญาณที่พระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า จากนั้นนำโยอาชโอรสของอาหัสยาออกมาอยู่ต่อหน้าพวกเขา เยโฮยาดาสั่งพวกเขาว่า หนึ่งในสามของผู้ประจำหน้าที่รักษาการในวันสะบาโต จะเฝ้าพระราชวังหนึ่งในสามอยู่ที่ประตูศูนย์ และหนึ่งในสามอยู่ที่ประตูหลังยาม ซึ่งอยู่เวรเฝ้าพระวิหาร และอีกสองพวกซึ่งออกเวรวันสะบาโตทั้งหมด จะเฝ้าพระวิหารเพื่ออารักขากษัตริย์ จงอารักขารอบองค์กษัตริย์ ถืออาวุธพร้อมและประหารทุกคนที่พยายามจะบุกเข้ามา จงอยู่เคียงข้างพระองค์ไม่ว่าจะเสด็จไปทางใด บรรดานายทหารจึงปฏิบัติตามคำสั่งของปุโรหิตเยโฮยาดา ต่างนำพลที่จะผลัดเวรกันในวันสะบาโตมาพบเยโฮยาดา แล้วเขานำหอกและโล่ของกษัตริย์ดาวิดในคลังพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาแจกจ่ายให้บรรดานายทหาร ทหารยามถืออาวุธพร้อมยืนอารักขารอบองค์กษัตริย์ประจำการอยู่ใกล้แท่นบูชา และจากด้านทิศใต้ของพระวิหารไปจดด้านทิศเหนือ เยโฮยาดานำราชโอรสออกมา และสวมมงกุฎให้พระองค์ ถวายหนังสือพันธสัญญาและประกาศว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ พวกเขาเจิมตั้งพระองค์ ประชาชนปรบมือและโห่ร้องว่า ขอกษัตริย์จงทรงพระเจริญ เมื่อพระนางอาธาลิยาได้ยินเสียงยามและประชาชน พระนางก็เสด็จมาหาประชาชนที่พระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระนางทอดพระเนตรเห็นกษัตริย์ทรงยืนอยู่ข้างเสาตามพระราชประเพณี มีเจ้าหน้าที่กับคนเป่าแตรอยู่ข้างพระองค์ และปวงชนกำลังรื่นเริงยินดีและเป่าแตร พระนางอาธาลิยาก็ทรงฉีกฉลองพระองค์และร้องตะโกนว่า กบฏ กบฏ ปุโรหิตเยโฮยาดาสั่งบรรดาผู้บังคับกองร้อยซึ่งรับผิดชอบกองทหารว่า คุมตัวพระนางออกไปจากแถวทหาร อย่าประหารพระนางในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ให้ฆ่าทุกคนที่พยายามจะเข้ามาช่วยพระนาง พวกเขาจึงคุมตัวพระนางไปยังประตูที่ม้าผ่านเข้าพระราชวัง และปลงพระชนพระนางที่นั่น จากนั้น เยโฮยาดาให้กษัตริย์และประชากรทั้งปวงทำพันธสัญญาต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า พวกเขา จะเป็นประชากรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทั้งให้กษัตริย์และประชาชนกระทำพันธสัญญาต่อกัน ประชาชนทุกคนทั่วแดน กรูก็ไปรื้อทำลายวิหารของพระบาอัล ทุบแท่นบูชาและเทวรูปทั้งหลายทิ้งและประหารมัทธานปุโรหิตของพระบาอัลตรงหน้าแท่น แล้วปุโรหิตเยโฮยาดา ตั้งกองรักษาการดูแลพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า เยโฮยาดา บรรดานายทหารทหารรักษาพระองค์ชาวคารีทหารยามและประชากรทั้งปวง นำเสด็จกษัตริย์โยอาชจากพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผ่านป้อมทหารรักษาการเข้าสู่พระราชวัง แล้วกษัตริย์ ขึ้นประทับบนราชบัลลังก์ ประชาชนทั่วแดนพากันชื่นชมยินดี และนครก็สงบสุข เพราะพระนางอาธาลิยาถูกประหารด้วยดาบที่พระราชวังแล้ว โยอาช มีพระชนมายุเจ็ดพรรษาเมื่อขึ้นครองราชย์ พระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่สิบสอง โยอาชขึ้นเป็นกษัตริย์ตรงกับปีที่เจ็ดของรัชกาลกษัตริย์เยฮู พระองค์ทรงครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็มอยู่สี่สิบปี ราชมารดาคือซิบิยาจากเบเออร์เชบา โยอาชทรงทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ตลอดหลายปีที่มีปุโรหิตเยโฮยาดาคอยถวายคำปรึกษา แต่สถานบูชาบนที่สูงทั้งหลายยังไม่ถูกทำลาย ประชากร ยังคงไปถวายเครื่องบูชาและเผาเครื่องหอมที่นั่น โยอาชตรัสกับเหล่าปุโรหิตว่า จงรวบรวมเงิน ที่ผู้คนนำมาถวายที่พระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือเงินที่เรียกเก็บรายบุคคล จากการทำสำมะโนประชากร เงินถวายตามคำปฏิญาณ และเงินถวายตามความสมัครใจให้แก่พระวิหาร ให้ปุโรหิตทุกคน รับเงินจากผู้ดูแลรักษาเงินคนใดคนหนึ่ง แล้วใช้เงินนั้นซ่อมแซมพระวิหารส่วนที่ชำรุด แต่จนถึงปีที่ยี่สิบสามแห่งรัชกาลโยอาช บรรดาปุโรหิตก็ยังไม่ได้ซ่อมแซมพระวิหาร โยอาช จึงเรียกเยโฮยาดาและปุโรหิตอื่นๆมาเข้าเฝ้าและตรัสถามว่า เหตุใดท่านทั้งหลายจึงยังไม่ได้ซ่อมแซมพระวิหารส่วนที่ชำรุด ต่อแต่นี้ไป อย่ารับเงินจากผู้ดูแลรักษาเงินอีกเลย แต่จงมอบไว้สำหรับการบูรณะซ่อมแซมพระวิหาร บรรดาปุโรหิต จึงตกลงกันว่าจะไม่รับเงินจากประชาชนอีกต่อไป และจะไม่ดำเนินการซ่อมแซมพระวิหารเอง ปุโรหิตเยโฮยาดาเจาะรูไว้ที่ฝาหีบใหญ่ และนำหีบมาตั้งไว้ที่ข้างขวาแท่นบูชา ตรงทางเข้าพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า ปุโรหิตที่เฝ้าประตูจะนำเงินถวายทั้งหมดที่คนนำมาถวายที่พระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าหย่อนลงในหีบ เมื่อใดก็ตามที่เห็นว่า ในหีบมีเงินมากแล้ว ราชเลขาและมหาปุโรหิต จะนับเงินที่นำมาถวายในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า และเก็บใส่ถุง หลังจากจัดสรรเงินที่นับแล้วก็นำไปมอบให้ผู้ควบคุมการก่อสร้างพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อจ่ายให้ช่างไม้ ช่างก่อสร้าง ช่างก่อ ช่างสกัดหิน เพื่อซื้อไม้สุงและหินสกัด และเพื่อค่าใช้จ่ายอื่นๆ สำหรับการซ่อมแซมพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า เงินถวายนี้ ไม่ได้ใช้สำหรับทำอ่างเงิน กรรไกรตัดไส้ตะเกียง อ่างประพรม แตร หรือภาชนะเงินหรือทองในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่จ่ายให้กับคนงานเพื่อการซ่อมแซมพระวิหารเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องมีรายงานบัญชีจากผู้ควบคุมการก่อสร้างเหล่านี้ เพราะพวกเขาทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอย่างแท้จริง ส่วนเงินที่นำมาถวายเป็นเครื่องบูชาลบมลทิน และเครื่องบูชาไถ่บาปนั้น ให้เป็นของปุโรหิต ไม่ต้องนำมาในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า ครั้งนั้น กษัตริย์ฮาซาเอลแห่งอารัม มาโจมตีเมืองกัด และยึดเมืองไว้ได้ แล้วเคลื่อนทัพมุ่งหน้าจะมาโจมตีกรุงเยรูซาเล็ม แต่กษัตริย์โยอาชแห่งยูดาห์ นำสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ซึ่งบรรพบุรุษคือ เยโฮชาฟัต เยโฮรัม และกษัตริย์อาหัสยาแห่งยูดาห์ได้ถวาย พร้อมทั้งสิ่งของที่โยอาชเองได้ถวาย รวมถึงทองคำทั้งหมดในคลังพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า และของพระราชวัง ส่งไปให้กษัตริย์ฮาซาเอลแห่งอารัม ฮาซาเอลจึงถอนทัพจากเยรูซาเล็ม เหตุการณ์อื่นๆในรัชกาลของโยอาชและพระราชกิจทั้งปวง มีบันทึกไว้ในจดหมายเหตุกษัตริย์แห่งยูดาห์ไม่ใช่หรือ ข้าราชการของโยอาชสมคบกันปลงพระชนพระองค์ที่เบธมิโล บนเส้นทางจะไปศิลา ผู้ปลงพระชน คือโยซาบาทบุตรชิเมอัต และเยโฮซาบาทบุตรโชเมอร์ โยอาชสิ้นพระชนและถูกฝังไว้ร่วมกับบรรพบุรุษในเมืองดาวิด แล้วอามาซิยา โอรสของพระองค์ ก็ขึ้นครองราชย์แทน